แล้ว pH ของน้ำความเป็นกรดเป็นด่าง ของน้ำนะครับ ที่เหมาะสมกับร่างกายเรานะครับ ก็คือ 7.4 นะครับ ก็ให้เป็นด่าง ออกทางด่างนิดหนึ่งเพราะว่าร่างกายเราเป็นกรดเราต้องเอาด่างมาปรับนะครับ อันนี้เป็น pH ที่เหมาะความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสมนะครับ แล้วเขาก็เปรียบเทียบมาแล้วครับ อันนี้ ในเรื่องของขนาดของน้ำนะครับ น้ำสนามแม่เหล็กนะมีขนาดเล็กนะแต่เนื่องจากเขามีภาวะความเป็นด่างสูงมาก ก็จะไม่เหมาะกับการดื่มนะครับ อันนี้ผมมาสรุปให้น้ำจากหมู่บ้านอายุยืนนะครับก็ขนาดของน้ำเล็กลงนะแล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะแต่จะเป็นน้ำอัลคาไลน์มากไปนิดหนึ่งนะเป็นด่างมากไปหน่อยนะเราก็ไม่รู้จะไปหาจากไหนมานะครับ เราก็หายากนะครับและน้ำบ่อน้ำแร่นะครับน้ำแร่ก็ เริ่มมี ขนาดสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่างก็โอเคนะแต่ น้ำกลั่นน้ำฝนน้ำประปาน้ำแร่ธรรมชาตินี่มาดูตรงนี้เลยนะครับ ก็122นะโลหิตนะเลือดของเราครับ142นะครับแล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำอัลคาไลน์ที่ผมจะคุยต่อไปเนี้ยนะครับ ก็คือน้ำนาโนเนี่ยนะครับ เป็นน้ำที่มีปริมาณที่ เหมาะสมนะ